สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่รำเพลินเต้ยเสด็จครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับ พาพี่น้องมาอัปเดต ห้องพักแดนเซอร์ข้างสนามกีฬากลางครับพี่น้องไปเข้าไปกันเลย ช่วงนี้ก็เป็นงานก่อครับงานก่อ งานก่องานต่อเติมจากของเก่าเป็นโล่งเลี้ยงนกกระทาครับพี่น้องก็โล่งดี โล่งๆ นี่ก็สิมาดัดแปลงเป็นห้องพักอาคารห้องพักแดนเซอร์ครับ สวัสดีครับ อายุผู้เดียวติมื้อเนี่ย
ย้ายเฮ็ดบุญร้อยวันหาพี่สาวเขาเจ้า
โอ้ยายติดภารกิจเฮ็ดบุญร้อยวันเนาะ
ครับ
ให้พ่อหยุดบ่ได้เนาะ งานต้องเดิน โอ้ได้หลายเติบแล้วตัวนี้
ครับมื้อนี้ก็เทเห็น ก็ดีแล้วเวลามันเทเห็นแล้ว
อืม ก็เลยเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเองเลยแม่นบ่ <laughs> โอ้ย
เยอะเลยครับเที่ยง
บ่มีผู้ส่ง
เที่ยงหมดแล้วครับ
อืม
เราค่อยจะออกมาซอย
อืมโอ้แต่ละจะมาอยู่บ่ยายสิมาอยู่เนาะ
เที่ยงนะครับ
ครับ
แต่บ่ไปก็บ่คือ
ครับ
ซึ่งเอาดูแม่เขาทาดไปน้ำกันนั่นื
อ ม
ไว้ห้องเดียวกันหมดเลยท่านก็เลยเอา แบบบ่มีแง่มันซ่าก็แบบน้ำ แบบนี้หน่อยชุด แต่อยู่หลังคุณก็ หลังคุณแล้วก็ได้มาย้ายมาหลังนี้ได้
อืม หน้างานนี่เพิ่นให้พ่อเฮ็ดผู้เดียวเลยติ
นะครับ
หน้างานนี่ไหมหรือว่าสิมีผู้โยกมาซอยบ่
ก็นะทั้งคุณเหรอมาซอยกันที่เรา
ติ อ๋อ
ในเครือเดียวกันนะ
ครับครับ อืม
เฮ็ดน้ำกัน
ครับผม
เรื่องพุ่นให้จบแล้วจะให้ผู้นึง จับเทียม หมู่นึงก็สิมา ไล่ ฉาบ
อ๋อเออมีงานฉาบอยู่นะ
ฉาบใน
ครับ ด้านนอกว่าฉาบบ่ครับ
นะครับ
ด้านนอกฉาบบ่
ฉาบครับจับเสียมนั่นแผงไหนที่บ่ได้จับเสียมคือฉาบเลย
อ๋อ
ฉาบนอกฉาบในเพิ่นล่ะครับ
ครับ อืมรอกำลังพ่น รอทางในคันเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิโยกย้ายมาซอยกันครับก็สิคืบหน้าไปไวกว่าเก่า
มื้ออื่นสิไปหาคนอีกอยู่
อืม
เอาคนเขามาช่วยให้มันแล้ว
ครับ
ฉาบ ที่ได้ฉาบแล้ว หน้างานบุญกับพ่อฉาบไปเล่น
อ๋อ
รอแต่เจ๊เอาปูนเขาให้เขามื้อนี้แหละ
ครับ แล้วสิเข้ามายามใดแล้วว่าเราสิเข้าบ่มื้อ
เขาตอนบ่ายซั่น
โอ้มาตอนบ่ายเนาะ อืมครับ พี่น้องได้เบิ่งความเคลื่อนไหวครับอัปเดต สถานีแต่ละสถานีงานก่อสร้างภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละจุดแต่ละหม่องแต่ละบ่อนครับมีความคืบหน้าไปเท่าใดแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมื้อครับถ้าบ่ได้ไปไสถ้าบ่ติดธุระอิหยังผมก็สิมาอัปเดตให้ให้เบิ่งทุกมื้อจังซี่ครับ อืมหน้างานนี้สิประมาณนี้ครับเป็นงานก่อช่วงนี้ งานห้องแล้วแล้วมันก็จะเป็นงานเฮ็ดกำแพง ซ่อมแซมกำแพงที่มันแตก นี่ครับ งานหยาบเลยงาน เฮ็ดกำแพง บรรยากาศโดยรวมครับ ช่วงที่ว่า บ่มีคนอยู่กล้องทีมงานไปออกเดินสายครับ เอ้าห้องก็บ่ได้ล็อกตัวนี่แหม โอ้ห้องก็โล่งเหลือที่นอนบางส่วน อืม อ่ะแค่นี้พี่น้องเดี๋ยว เหลือเสื้อผ้าบางส่วน ที่นอน ว่าขาดไปแล้วพะนะ <laughs> พาพี่น้องไปเยี่ยมชมเบิ่งบรรยากาศภายในรอบๆอาคารห้องพักครับ เป็นสถานที่ส่วนหนึ่งของอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อาคารห้องพักแด๊นซ์เซอร์ข้างสนามกีฬากลางครับ พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆถ่ายให้เบิ่งทุกซอกทุกมุมเลยครับ พี่น้องอยากเบิ่งหม้องใดขอกันมาได้เลยครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมกันครับ ถ้าอันใดถ่ายได้ก็สิถ่าย มีความเคลื่อนไหว มีอันใดน่าตื่นเต้นสนน่าสนใจก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดครับ นี่ก็ผู้เดียวพี่น้องอยู่ผู้เดียวก็สิเหงาๆแหน่จักหน่อย บางเทื่อก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องคิดคำเว้าบ่ออก <laughs> เอาบัดนี้ถ่ายคลิปพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาครับสำหรับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ได้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ